ได้ตรงนี้ไปเผยแพร่ในชุมชนกับผู้ปกครองต่อไปค่ะ
ไอโอดีนเพื่อชีวิตกินวันละนิดทุกวัน
ไอโอดีนคือสารอาหารที่ใช้สร้างไทรอยด์ฮอร์โมน
นี่คือเสียงอย.น้อยของโรงเรียนบ้านโนนพุทราจังหวัดนครราชสีมากับกิจกรรมส่งเสริมไอโอดีนในโรงเรียนที่มีชื่อว่าต้นไม้พูดได้
ต้นไม้พูดได้คือป้ายให้ความรู้เรื่องสารไอโอดีนและวิธีป้องกัน เวลาเราเดินผ่านวิ่งผ่านเราก็ เห็นครับและก็จำได้แล้วมาอ่านทุกวันครับ อยากเก่งอยากฉลาดต้องไม่ขาดสารไอโอดีน
นอกจากนี้ยังมีโรงอาหารพูดได้อีกด้วย
โรงอาหารพูดได้คือป้ายให้ความรู้ เรื่องสารไอโอดีนครับโรคขาดสารไอโอดีน รักษาได้โดยการรับประทานอาหารที่มีไอโอดีนทุกวัน
ไอโอดีนเพื่อชีวิตกินวันละนิดทุกวัน ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนพุทราจังหวัดนครราชสีมามีนวัตกรรมไอโอดีนที่น่าสนใจที่มีชื่อว่าน้องน้อยหนุนหมอนไอโอดีน
ผู้ดูแลเด็กจะสื่อสารเรื่องไอโอดีนให้ผู้ปกครองทราบ โดยผ่านเด็ก แล้วก็จะแจกหมอนไอโอดีนกลับบ้านในตอนเย็นที่ผู้ปกครองมารับ กระตุ้นการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมไอโอดีน ปรุงอาหารให้เด็กทานที่บ้าน เพราะเด็กในวัยนี้กำลังเจริญเติบโตทางด้านร่างกายและสมอง เด็กก็ต้องได้รับสาร ไอโอดีนทุกวันวันละนิด ก็คือเกลือไอโอดีนประมาณ 1 ช้อนชาต่อวันนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กฉลาดไม่เป็นโรคเอ๋อ มีพัฒนาการตามวัยและเจริญเติบโตตามปกติค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการเล่านิทานเรื่องมิสเตอร์ไอโอดีนให้เด็กเล็กได้ฟังอีกด้วย
อยากจะส่งเสริมให้เด็กรู้จักสารไอโอดีนมากขึ้น แล้วก็จะเล่าผ่านนิทานเพื่อให้เด็กได้ สนใจ
ไอโอดีนเพื่อชีวิตกินวันละนิดทุกวัน
มีโอกาสได้ ใช้สารไอโอดีนให้ครบทุกวันทุกคนนะครับเพราะนั้นเราเลือก
วันนี้เราพามายังจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดที่มีความตื่นตัวเรื่องไอโอดีนเป็นอย่างมาก
ใช้สินค้าที่มีสารไอโอดีน
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลท่าไม้รวกอำเภอท่ายางกับบรรยากาศการรณรงค์การใช้เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนครับ
และมีอย. เป็นที่รับรองนะครับ ชาวตำบลท่าไม้ลวก เราต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าการขาดสารไอโอดีนเนี่ยจะทำให้ร่างกาย
เราจะลงในชุมชนแล้วก็ในตามโรงเรียนนะครับตามตลาดนัดนะครับซึ่งถือว่าเป็นแหล่ง ที่ชุมชนเราไปรวมกันนะครับแล้วก็คนที่จะไปเลือกซื้ออาหารเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของคุณภาพของอาหารที่มีสารไอโอดีนเป็นส่วนประกอบโดยเฉพาะในร้านค้าแม่ค้าที่มาขายก็จะเน้นให้ขอความร่วมมือในเรื่องการจำหน่ายสินค้าที่มี สารไอโอดีนเป็นส่วนประกอบสำคัญสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อต้องการให้คนในชุมชนเรามีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็เด็กรุ่นหลังที่เกิดมาจะเป็นเด็กที่ฉลาดนะครับเพราะนั้นถ้าเด็กที่ฉลาดมีคุณภาพที่ดีแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือจะทำให้สังคมเรามีความเจริญนะครับแล้วก็เป็นสังคมที่มีคุณภาพ
ไอโอดีนเพื่อชีวิตกินวันละนิดทุกวัน ตอนนี้เราอยู่กับบรรยากาศการรณรงค์การใช้เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนของตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี นอกจากการเดินรณรงค์ให้ความรู้และแจกเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนในชุมชนแล้วยังมีการร้องเพลงฉ่อยเพื่อสร้างสีสันในการรณรงค์อีกด้วยครับ
โฮงโฮยมาหล่นลงให้ใช้เกลือมีไอโอดีนใช้ผสมอาหารกินและไม่มีพิษภัย เด็กและผู้ใหญ่และกินได้ทั้งนั้น
เรามาร่วมมือกันให้ทั่วทุกถิ่น เรามาร่วมมือกันให้ทั่วทุกถิ่น กินเกลือไอโอดีนเถิดพี่น้องไทย เอชา เอชา ชา ชาชา
ไอโอดีนเพื่อชีวิตกินวันละนิดทุกวัน ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลสองพี่น้องอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีซึ่งวันนี้เราจะพามาดูของขึ้นชื่อของที่นี่นั่นคือพริกแกงเสริมไอโอดีนครับ
มีพริกแกงส้มกับพริกแกงเผ็ดคิดเองทำเองใส่เกลือไอโอดีนเคยใส่ในน้ำพริกแกง ใส่ก็พอประมาณน่ะ เกลือไอโอดีนนี้ช่วยป้องกันโรคโรคคอพอกได้ คนที่ซื้อไปก็ได้กินเกลือไอโอดีนด้วยทำให้ร่างกายแข็งแรงเขาก็ว่าอร่อยอ่ะ ทีแรกว่าจะเลิกตำนะนี่เขาไม่ให้เลิกตำทุกแท้ตะไคร้มาซื้ออะไรไปเนี่ยไปส่งก็ตรงเขากิ้งนั่นแต่คนแถวนี้เขาไปทำงานที่กรุงเทพอ่ะแล้วบางพอเขากลับมาถึงเขาก็ซื้อไป กินที่กรุงเทพอ่ะถุงใส่ถุงถุงละ10 บาท ทำเป็นถุงเนี่ยถุงละ10 บาท
ไอโอดีนเพื่อชีวิตกินวันละนิดทุกวัน วันนี้เราจะพามารู้จักกับขนมไทยเสริมไอโอดีนกันที่ร้านขนมหม้อแกงแม่สมานร้านขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีครับ
ก็มีข้าวเหนียวตัดข้าวต้มมัด ขนมใส่ไส้ขนมกล้วยแล้วก็ข้าวเหนียวปิ้งแล้วก็ขนมถ้วยหน้ากะทิ เสริมไอโอดีนทั้งหมดขายดีเกลือที่ผสมไอโอดีนเนี่ยคือพาให้รสชาติดีด้วย ก็แบบว่าช่วยให้คุณแบบว่าช่วยให้สุขภาพของคนที่ได้รับประทานแล้วก็แข็งแรงก็ใช้เกลือทะเลที่เสริมไอโอดีนนี่แหละค่ะ
นอกจากขนมไทยที่เสริมไอโอดีนแล้วยังมีขนมเบเกอรี่เสริมไอโอดีนที่ร้านเค้กจิราพรอีกด้วยครับ
เราก็ใช้เกลือที่เสริมไอโอดีนนะครับในการปรุงขนมนะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ทุกตัวครับ ที่นี่จะใช้เกลือไอโอดีนเป็นส่วนผสมครับผม เพราะว่านะครับสารไอโอดีนครับเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะครับ เพราะทางร้านเราห่วงใยสุขภาพของผู้บริโภคครับ เพื่อผู้บริโภคจะได้รับสุขภาพที่ดีกลับไปครับผมจากการบริโภคขนมของเราครับ
ไอโอดีนเพื่อชีวิตกินวันละนิดทุกวัน จังหวัดน่าน จังหวัดที่มีความตื่นตัวเรื่องไอโอดีนเป็นอย่างมาก มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องด้วยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ทั้งอสม ผู้แทนท้องถิ่น สาธารณสุข และคนในชุมชน มีการตั้งกองทุนเกลือเพื่อดำเนินงานและกระจายเกลือเสริมไอโอดีนให้เข้าถึงคนในชุมชนอย่างแท้จริง รณรงค์ให้ความรู้ ประชาสัมพันธ์ตามสื่อต่างๆ เน้นไปที่การรณรงค์ในครัวเรือน การดำเนินงานในร้านอาหาร ในโรงเรียนมีการตรวจเกลือในครัวเรือนและให้ความรู้ไอโอดีน โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขระดับอำเภอและระดับตำบลร่วมกับทูตไอโอดีน ตรวจเกลือในโรงเรียนโดยอย.น้อย และให้ความรู้เรื่องไอโอดีนในโรงเรียน เฝ้าระวังหญิงตั้งครรภ์ให้ความรู้เรื่องไอโอดีน แนะนำการใช้ยาเม็ดเสริมไอโอดีน และยังมีการถวายความรู้เรื่องไอโอดีนแก่พระภิกษุสามเณรในโรงเรียนพระปริยธรรมอีกด้วยครับ ไอโอดีนเพื่อชีวิตกินวันละนิดทุกวัน จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่มีบ่อเกลือธรรมชาติ เป็นบ่อเกลือสินเธาว์อยู่ในอำเภอบ่อเกลือห่างจากตัวเมืองน่านประมาณ 80 กิโลเมตร มีชื่อเสียงในด้านการผลิตเกลือบนภูเขาที่ไม่เหมือนที่อื่น เป็นบ่อเกลือที่มีมาแต่โบราณ ซึ่งชาวบ้านใช้ผลิตเกลือสำหรับบริโภคเอง และจำหน่ายไปยังพื้นที่ต่างๆ ชาวบ้านยังคงใช้วิธีการผลิตเกลือแบบดั้งเดิม แต่เนื่องจากเกลือสินเธาว์มีไอโอดีนน้อยมาก หรือแทบไม่มีเลย จึงได้มีการเติมสารไอโอดีนลงไป และปัจจุบันได้มีการพัฒนากระบวนการผลิตเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนให้ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น โดยการตรวจพัฒนาสถานที่ผลิตเกลือบริโภค เฝ้าระวังคุณภาพมาตรฐานโดยการสุ่มตรวจเกลือบริโภคในสถานที่ผลิตให้ได้มาตรฐาน ดำเนินการโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัดและอำเภอตามนโยบายในการแก้ไขปัญหาโรคขาดสารไอโอดีนของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนได้อย่างแท้จริง ไอโอดีนเพื่อชีวิตกินวันละนิดทุกวัน